ไปอะ
หลุดใช่
หลุดไหม
หลุดเมื่อกี้
ใช้อินเทอร์เน็ตมาก่อนไหม ได้
เครื่องโบ๊ท
เครื่องโบ๊ทนะ
เครื่องที่นะ
เลยโรงแรม
เป็นตัวทั้งหมดเลยนะเนี่ย
ก็ต้องก็ต้อง
ฮัลโหล แปดเก้าสิบ ได้ยินใช่ไหม
ในห้องแต่ไม่ได้ อ๋อ แล้วมันจะต้องไหมแม่ลองลองลองใช้ไมค์ ไมค์คอม เอ๊ะไม่ลอง
ใช่ ฮัลโหล สวัสดีครับ ไม่ต้องนะ โอเค ใช้ไมค์สองตัว อ่าอันนี้ขึ้นจอเดี๋ยวนะ
แต่ไม่ได้เลย
อืมเอาทุกอย่าง
อืม โอเคละภาวนาอย่าให้ เน็ต มีปัญหานะครับ ใครต้องช่วยกันไหว้ด้วยนะ อ่า ตอนนี้เป็นโรคติดต่ออันตรายรอบสุดท้ายเนาะของส่วนกลางนะครับทีนี้ก็จะมาคุยกันเรื่อง การ สอบสวน ควบคุมโรค มังคีพ็อกนะพี่ดา ทีนี้ก่อนไปดูซิแลกวานอนเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าไวรัสตระกูลนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ เริ่มจากสมอง Smallpox นี่เราเจอในประเทศไทยมานานแล้ว แล้วก็หายสาบสูญไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า นะ แล้วองค์การอนามัยโลกก็ประกาศให้ smallpox เนี่ยเป็นโรคที่โดนกวาดล้างไปได้สำเร็จในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หรือ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ดังนั้นหลังจากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นต้นมาก็ไม่ได้มีการปลูกฝีนะครับ ปลูกฝีกันมาอีกเลยสำหรับ สำหรับ smallpox นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเชื้อ smallpox ยังอยู่ที่ห้องแลบ ของ ซี ดี ซี กับห้องแลบของรัสเซียนะครับ ทีนี้มาดู จุลชีววิทยาของไวรัสกลุ่มนี้นะครับ ไวรัสกลุ่มนี้เนี่ยอยู่ในจีนัส Orthopoxvirus นะครับ ที่มีแกนกลางเป็น ดี เอ็น เอ ไวรัสนะ แล้วก็มีลักษณะเหมือนเป็น แท่งกระดูกนะหรือแท่ง bone เนี่ยอยู่ตรง